นโยบายไหนโดนใจ
คิดว่าทำได้ไหม คิดว่าถ้าเขาทำจริงน่าจะได้นะ น่าจะได้นะ ถ้าเขาทำจริงนะ เศรษฐกิจประเทศไทยดีกว่า เอารวมๆเลยง่ายๆ เพราะว่าถ้าเศรษฐกิจดีอะไรอย่างอื่นมันน่าจะดีขึ้นตามมาเนาะ น่าจะใช่ ขอแบบนี้แหละ
ก็ ค่าน้ำมันครับ ก็อยากให้แบบ ลดลงหน่อย แต่นี่มันก็ลิตร49 48มันเนี่ยไป50แล้ว ก็คิดว่าจะทำได้นะถ้าเขาตั้งใจจะทำ มันก็มีนโยบายของเขา
นโยบายไหนโดนใจวันนี้ค่ะไปตรวจสอบนโยบายหาเสียงของพรรคการเมืองด้านการลดค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันค่าพลังงานหลายพรรคค่ะเขามุ่งเน้นไปที่การส่งเสริมพลังงานสะอาดปฏิรูปพลังงานตรวจสอบที่พรรคภูมิใจไทยกันก่อนค่ะมีนโยบายพลังงานสะอาดลดรายจ่ายประชาชนด้วย2โครงการคือโซลาร์เซลล์ชุมชนส่งไฟฟ้าเข้าบ้านเรือนตรงถึงประชาชนไม่ต้องผ่านหน่วยงานต่างๆที่จะคิดค่าดำเนินการและค่าภาษีค่ะด้วยมาตรการนี้จะส่งผลให้ประชาชนจ่ายค่าไฟฟ้าต่ำกว่า3บาทต่อยูนิตสำหรับ200ยูนิตแรกค่ะก็เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนแล้วก็ยังมีโครงการรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่จะให้ประชาชนผ่อนเดือนละแค่300บาทค่ะ60งวดถือว่าเป็นการซื้อรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าในราคาไม่แพงลดรายจ่ายในการเดินทางให้กับประชาชน ส่วนพรรคพลังประชารัฐค่ะมีนโยบายไฟฟ้าประชารัฐส่งเสริมโซลาร์เซลล์ในระดับชุมชนเชื่อมโยงพลังงานสะอาดเข้ากับการลดค่าใช้จ่ายในระดับครัวเรือนโดยตรงลดราคาก๊าซหุงต้มลง50บาทต่อถังตั้งเป้าคุมราคาไม่เกิน29บาทต่อลิตรค่ะและมีบัตรประชารัฐแบบเอ็กซ์ตร้าด้วยเพิ่มเงินซื้อสินค้าจำเป็น300บาทเป็น700บาทต่อเดือนพร้อมสวัสดิการด้านค่าเดินทางด้านค่าไฟฟ้าค่าน้ำค่าแก๊สรวมไปถึงการช่วยเหลือผู้สูงอายุผู้พิการค่ะ มากันที่พรรครวมไทยสร้างชาติค่ะเปิดนโยบายด้านเศรษฐกิจพลังงานทุบราคาน้ำมันเบนซินและดีเซลเหลือแค่30บาทต่อลิตรคุมราคาค่าไฟเหลือ3บาท30สตางค์ต่อหน่วยหรือต้นทุนราคาก๊าซผลิตไฟ พ่วงมากับนโยบายเสรีโซล่าผลิตไฟใช้เองไม่ต้องขอใบอนุญาตช่วยประชาชนลดค่าไฟดึงธุรกิจสำคัญที่ต้องการใช้ไฟฟ้าสะอาดเช่นเซมิคอนดักเตอร์เข้าสู่ประเทศไทยมากขึ้นส่วนก๊าซหุงต้มตรึงราคาไว้ที่423บาทต่อถัง15กิโลกรัม หันไปที่พรรคเพื่อไทยกันหน่อยนะคะในเว็บไซต์ของพรรคมีนโยบายเหมือนกันคือการปลดล็อกพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานของทุกคนตั้งเป้าขยายกำลังผลิตโซล่าของประเทศเพื่อให้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานหลักของไทยปลดล็อกโซล่ารูฟท็อปสำหรับประชาชนสร้างโครงการกักเก็บไฟขนาดใหญ่เพื่อรองรับไฟฟ้าโซล่าที่จะผลิตตอนกลางวันค่ะ ส่วนค่าไฟฟ้ามีเหมือนกันนะคะตั้งเป้าลดค่าไฟฟ้าให้ต่ำกว่า 3.70 บาทต่อหน่วยด้วยการลดค่าใช้จ่ายซ้ำซ้อนและลดต้นทุนก๊าซด้วยการหาแหล่ง LNG ราคาถูกกว่าพร้อมเร่งกระจายแหล่งนำเข้า LNG จากตลาดที่มีราคาต่ำค่ะอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาแล้วก็ลดการผูกขาดสัญญาระยะยาวที่มันมีราคาแพงมากๆอันนี้ก็จะลดลงไปอีกหนึ่งพรรคค่ะพรรคประชาชนมีนโยบายเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่ารัฐบาลช่วยจ่าย 50% สูงสุดไม่เกิน 5,000 บาทโดยเขาจะมองว่าภาคการผลิตไทยเนี่ยมันมีศักยภาพสูงโดยเฉพาะกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ปัจจุบันค่ะเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงจากสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศที่ราคามันถูกลงมากๆและครัวเรือนไทยจำนวนมากยังคงใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าค่ะพวกนี้แหละมันกินไฟสูงส่งผลให้ค่าใช้จ่ายรายเดือนพุ่งสูงขึ้นจึงมีนโยบายอุดหนุนการเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าของประชาชนนอกจากนี้ยังมีโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะหรือว่า Smart Grid ก็คือการยกระดับไฟฟ้าของประเทศให้สามารถสื่อสารวิเคราะห์และควบคุมตนเองได้แบบเรียลไทม์ทำให้ระบบเสถียรมากขึ้นโปร่งใสและใช้พลังงานได้อย่างคุ้มค่าค่ะและโครงการไฟฟ้าประชาชนอีกหนึ่งโครงการนะเปลี่ยนหลังคาบ้านเป็นเงินติดโซล่ารูฟท็อปผ่อนได้ไม่ต้องมีเงินก้อนไฟส่วนเกินขายคืนรัฐสร้างรายได้ปิดท้ายกันที่พรรคประชาธิปัตย์ค่ะตั้งเป้าค่าไฟฟ้า 3.50 บาทต่อหน่วยไม่ใช้เงินภาษีและตั้งเป้าให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพลังงานสะอาดแห่งอาเซียนโดยปฏิรูปโครงสร้างพลังงานทั้งระบบด้วยระบบสายส่งอัจฉริยะหรือว่า smart grid สร้างระบบสายส่งที่ปรับเปลี่ยนแหล่งผลิตได้รวดเร็วเพิ่มความโปร่งใสด้วยการให้ผู้ผลิตเปิดเผยต้นทุนรายช่วงเวลาและเปิดทางรับซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตรายย่อยชุมชนและครัวเรือนโครงการโซล่ารูฟท็อปภาคครัวเรือนนะคะจะเป็นการสนับสนุนการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ให้กฟน.กฟผ.รับซื้อไฟส่วนเกินเพื่อลดต้นทุนการผลิตไฟฟ้าเพื่อที่จะรับซื้อไฟฟ้าพลังงานลมพลังงานอาทิตย์จากสปป.ลาวใช้ประโยชน์จากระบบสายส่งที่เชื่อมโยงกันลดการพึ่งพา LNG ขับเคลื่อนบทบาทไทยเป็นศูนย์กลางอาเซียน Power Grid ตามกรอบ MOU 2550 ค่ะก็เป็นการสร้างรายได้จากการให้เช่าระบบสายส่งแล้วก็เพิ่มกำลังไฟฟ้าสำรองจากพลังงานทางเลือกเพื่อที่จะนำกลับมาลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน สรุปแบบนี้ค่ะนโยบายด้านลดค่าพลังงานพรรคภูมิใจไทยโซลาร์เซลล์ชุมชนค่าไฟต่ำกว่า3บาทต่อยูนิตสำหรับ200ยูนิตแรกรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าผ่อนเดือนละ300บาท60งวด พลังประชารัฐโซลาร์เซลล์ชุมชนลดค่าก๊าซหุงต้มลง50 บาทต่อถังคุมราคาน้ำมันไม่เกิน29 บาทต่อลิตรพรรครวมไทยสร้างชาติราคาน้ำมันเบนซินดีเซลเหลือแค่30 บาทต่อลิตรค่าไฟเหลือ3 บาท 30 สตางค์ต่อหน่วยก๊าซหุงต้มตรึงไว้ที่423 บาทต่อถัง15 กิโลกรัม พรรคเพื่อไทยปลดล็อกโซลาร์รูฟท็อปสำหรับประชาชนค่าไฟฟ้าต่ำกว่า3 บาท 70 สตางค์ต่อหน่วยหาแหล่ง LNG ที่ราคาถูกกว่าลดการผูกขาดสัญญาระยะยาวราคาแพง พรรคประชาชนเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่ารัฐช่วยจ่าย 50% โครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะใช้พลังงานคุ้มค่าไฟฟ้าประชาชนเปลี่ยนหลังคาบ้านเป็นเงินติดโซลาร์รูฟท็อปผ่อนได้ พรรคประชาธิปัตย์ค่าไฟฟ้า3 บาท 50 สตางค์ต่อหน่วยระบบสายส่งอัจฉริยะหรือ smart grid รับซื้อไฟจากผู้ผลิตรายย่อยชุมชนและครัวเรือนโครงการโซลาร์รูฟท็อปภาคครัวเรือน เปรียบเทียบให้เห็นกันคร่าวๆแบบนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมคะนโยบายไหนโดนใจจะทำได้จริงหรือไม่แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาเลยทีมข่าวการเมืองททบ5รายงานค่ะ นโยบายไหนโดนใจ